ไปต่อใบขับขี่ต้องจองคิวหรือไม่ ใช้แอป 2 แอปก็คือ DOT Smart Queue แล้วก็ใช้การลงทะเบียนจากไทย ID ช่องแรกแตะไปที่เข้าสู่ระบบ เลือกขนส่งที่ท่านจะไป เลือกงานใบอนุญาต เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ถ้าทำใบขับขี่ใหม่ช่องที่ 1 ต่อใบขับขี่ช่องที่ 2 เลือกประเภทยานพาหนะ ระบุวันหมดอายุใบขับขี่ ช่องต่อมา ต่อใบขับขี่ 5 ปีเป็น 5 ปี สิ้นอายุไม่เกิน 1 ปี โดยอบรมผ่านระบบ e-learning จากนั้นท่านเลือกวันที่จะต้องไป คิวที่ว่างก็คือสีเขียว ส่วนคิวที่เต็มจะเป็นสีแดง สีเทาและดำจะเป็นวันหยุดราชการและก็ไม่ได้เปิด เลือกเวลาและยืนยันการจอง พร้อมกับบันทึกผลการจองเพื่อไปยื่นที่ขนส่ง